กระเป๋าที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นของคุณนะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นของฉันค่ะ แต่ว่าวันนี้ฉันจะมาเปิดให้ดูนะคะว่ากระเป๋าเวอร์ชั่นอยู่ภูเก็ตของ Toeyly นะคะ ใส่อะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็คือพกกระเป๋าสานแบบนี้ กระเป๋านี้นะคะเตยได้มาจากดูไบค่ะ ร้านชื่อว่าแบรนด์บาซานะคะ เป็นร้านที่เอาแบรนด์มาลดราคา แต่มันเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะเตยก็ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาประมาณพันบาทนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ ซี เอ็กซ์ แอล by Christian Lacoste อ่านไม่ออก โอเค เข้าเรื่องนะคะ อยู่ภูเก็ตเราพกอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะ ขอเอาแบบไล่ไปทีละอย่างเนาะ อย่างแรกนะคะ น้องเตยก็พก นี่เลยค่ะ กุญแจรถนะคะ แล้วก็ card holder แล้วก็ คีย์การ์ดโรงแรมนะคะ แล้วก็ยาค่ะ ซึ่งยาที่เตยกินนะคะ ก็จะเป็นยากรดไหลย้อน ซึ่งทุกคนอย่าตกใจนะ เตยพกยาแต่ละวันก็คือพกแบบนี้เลย เป็นถุงแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเตยเนี่ยอยู่ในช่วงการรักษากรดไหลย้อน ซึ่งกรดไหลย้อนเนี่ยมันก็จะใช้เวลารักษาค่อนข้างนานนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เตยก็จะพกเป็นนี่เลยนะคะ เป็นตัวจุ๊บเอาไว้ดูดกระจกไว้ถ่ายคอนเทนต์นะคะ แล้วก็มียาอีกแล้วนะคะ นี่เป็นสเปรย์พ่นคอเผื่อแบบเจ็บคอนะคะ ก็หมวกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกสานที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี คือมันถูกมากร้อยสองร้อยอะอันเนี้ยซื้อมาจากแบบ เออ ซื้อมาจากสีส้มนะคะ แล้วก็เตยก็จะมีพกร่มด้วย เพราะบางทีหมวกก็เอาไม่อยู่เนาะ คือหมวกมันบังแค่หัว แต่เราต้องการตัวด้วย ช่วงนี้ภูเก็ตคือแบบร้อนๆหนาวๆสลับกันไปงงๆ ยาดมหงไทยนะคะ ก็มี เอ่อ AirPods AirPods เตยน่ารักมาก AirPods เตยเป็นลายมีบราวน์แล้วก็คาดแว่นมินเนี่ยนนะคะ นี่ แต่ว่าจะบอกว่าเคสแบบนี้มัน protect ของไม่ค่อยดีเลยอะคือเตยเคยใช้เคสที่แบบดูแมนแมนไม่สวยอะแต่บอกเลยว่าเคส AirPods คือใหม่เอี่ยม ตอนนี้คือแบบถลกถลอกหมดแล้ว นอกจากนี้นะคะเตยก็จะมีไฟนะคะ อันนี้เป็นไฟที่ได้มาจากตอตอนี่แหละ เป็นไฟแบบไฟ content creator คือเตยชอบมาก เอาจริงอันเนี้ยความเจ๋งของมันคือเตยอะเคยรอด อุ้ยสวยขึ้นนะดูสิ แล้วมันปรับสีได้แบบ ปรับนี่คือปรับความสว่างใช่ปะอันนี้หน้าออกส้มมากแม่ เดี๋ยวลองปรับสี อ่า นี่ปรับสีได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมัน มันเลิศตรงที่มันไม่ได้รอดแค่ถ่ายคอนเทนต์นะทุกคน แต่เตยอะเคยไปนอนโรงแรมในเขื่อนนะที่สุราษฎร์ ก็คือเขาจะปล่อยไฟแบบหกโมงเย็นถึงแปดโมงเช้า แปลว่าก่อนหน้านั้นเราจะไม่มีไฟใช้ ห้องก็คือมืดตึบ แต่เรารอด เพราะเรามีอันนี้ค่ะ อันนี้คือแบบ useful มาก ก็เตยก็จะพกเป็นกระจกเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งสาวหน้าม้าทุกคนจะต้องอยากได้สิ่งนี้แน่ เพราะว่ามันเป็นกระจกนะคะ แล้วก็เป็นหวีในตัวทุกคนดู นี่ แล้วก็เราก็จะหวีหน้าม้าแบบนี้ เช็คนิดนึงว่าหน้าม้าเราสวยยัง สวยเลิศ แล้วเราก็บีบกลับนี้ มันก็จะเก็บเข้าไปแล้วก็พับ สะดวกมากนะคะ แล้วก็เตยก็จะมีพกเป็นแบบ คลิปหนีบผมนะคะ แล้วเตยก็พกพัดด้วยทุกคน เพราะว่าอากาศมันร้อน บางทีมันร้อนอบอ้าวมาก เตยก็จะพกพัดนะคะ แล้วก็มีสองอย่างสุดท้ายก็คือโทรศัพท์กับแว่นกันแดดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ What's in my bag เวอร์ชันอยู่ภูเก็ต ซึ่งจะบอกว่าอยู่ภูเก็ตเนี้ยก็คืออยู่แบบใช้ชีวิตอะอยู่แบบไม่ได้มาเพื่อ beach มาทะเลมาเกาะอย่างเดียว แต่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตยใส่ทุกอย่างไว้ในนี้ แล้วเตยก็เอ่อใส่กับชุดช้างด้วย <laughs> ก็คือตอนนี้เป็น tourist ไปแล้ว ก็คือโดนแฟชั่นแถวนี้ดูดนะคะ เพราะโรงแรมนี้มันมีแต่ฝรั่ง แล้วฝรั่งอ่ะเขาก็จะแต่งตัวแบบชิลอ่ะนึกออกปะประมาณนี้ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย